พระพิราพคือพระอิศวรอวตารเป็นเทพสูรผู้เป็นบรมครูสูงสุดแห่งนาฏศิลป์และเป็นบรมครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์แรงครูเป็นนามเทพแห่งคุณงามความดีเป็นผู้ทรงศีลที่มั่นคงในการบำเพ็ญมีนิสัยรักและห่วงใยมวลมนุษย์ชอบช่วยเหลือไม่ว่าจะยากดีมีจนมาขอพรแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จทุกรายไปขอให้ผู้นั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมมีสัจจวาจาเป็นผู้ประทานโชคลาภเสน่ห์เมตตาอุดมด้วยทรัพย์สมบัติผู้ที่เคารพบูชาพระองค์จะเป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้พบเห็นและมาเกิดความเจริญสูงสุดในชีวิตทั้งเรื่องการเงินการงานความร่มเย็นเป็นสุขห่างไกลจากโรคร้ายภยันตรายทั้งหลายอย่างน่าอัศจรรย์แม้ประสบเคราะห์หามยามร้ายหากมีพระพิราพไว้บูชาบารมีของพระองค์จะคุ้มครองให้ปลอดภัยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้แคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์ใครอยากได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือขอให้การเงินไม่ขาดมือมีโชคลาภให้จุดเทียนธูปบูชาองค์พระแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์โปรดประทานพรอันเป็นมงคลแล้วเราจะได้สมหวังก็ลองดูกันนะครับขอท่านได้แต่อย่าบนนะครับท่านแรงเดี๋ยวเราจะลืมเดี๋ยวจะยุ่งไปใหญ่